เอาแล้วไปซีดกันนี่เนอะกลับไปอีกแล้วสำหรับ G จเดวีเซเบซิตาโลเพนะนะ โอเคพี่ซต้เบเก,กตอนนี้เรากลับก,กันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการพีซีทีวีแล้วก็มาอยู่กันในรลบอกแบทอันนี้แม่อัติเม็เป็นท่านเก่านะนะซึ่งก็ไปเจอกันมาแล้วก็ตัวละครนี่เยอะมากๆแล้วเมื่อกี้เราเข้าไปเดูคือแบบว่าภาพสวยสุดๆไปเลยนะนะวันนี้เราก็จะมาหวีบกันแล้วผมก็ไปเติมโลบักมาด้ด้วยๆกับโค้ดก็น่าจะได้ตัวดีๆเยอะเลยแหละเปิดมาก็ต้องเป็นโอยาชิก่อนเลยทําไมถึงยึดติดกับแต่ตัวนี้วะกูก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้มาเดโมไอ้วัชลิเจเลยแล้ว ไหนล่ะสุกุนะมีบอลจิวด้วยเฮ้ยแต่ละตัวเอ้ยเรนโก็คืเขียวจิโร่โอ้โห่เก้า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 บาทไอ้มันไม่เปิดให้ใช้ด้วยซ้ำอะเออยังไม่เปิดเหมือนเหมือน a อ a ป่ะแบบเป็นตัวแบบพ่อแผน้าอะไรงี้เออโอเคไม่เป็นไรงั้นก็ไปเลยหนวดขาวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิภาพสวยจังเลยอ่ะเข้าโคโจด้วยวุ้ยมุกเกจน โอ้ยอ้เชือเชือไอเลโซเลไอเบเกเป็นอคุมาจะสเตฟไอต์เนี่ยไหนโกโจได้เนี่ยวัสซึนเตอร์มึงไอนี่มันชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะเข้าใจเป่าโค้ชบัลกายยังไงเข้าใจหรือเป่าเข้าใจหรือเปล่าเข้าใจหรือเปล่าให้ไปมัมีการพีกกขบปีเฮลมัมันมีการบีเฮลด้วยไหนไนมาปอ้ยโ้ โอ๊ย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 โอยโอยนองเลือดมันเบรกเกตพี่ยังรอดูให้มันแบบว่าสุดเท่เลยตัวมึงอ่ะซำไหนวะเฮียขนาดไหนวะเกียรแม่เฮ้ยมาแล้วอะดูดิอีก20วิ่งจบแล้วรีบใช้เร็วเฮ้ยบวกคนหนู่ม้ปนอนยิงหลังเลย้ย ซีทเวกอะไรอ่ะทำอะไรไม่มีอะไรเกิดเลยอะไรมาดิเอ้ยไล่ไล่ที่หนึ่งเลยและไอ้ที่สามอยู่ไหนไปยไปโอเคเราค่อยๆเล่นกันถูกวะมันเซตติ้งอะไรได้ป้าบูมแบบเวลาเออมันไม่เห็นจะเซตติ้งเวลาได้เลยวะเอ้ยหรือจะไปเล่นโซดา โคโลเนอชิตาว่าแต่มันก็มีอยู่แค่นั้นแต่ก็เอาหน่อยด้วะโจนาธานโจสตาร์สไลด์นะเยลโล่โอวัตไร่ไปไปไปไล่โอ้ยแม่งตัวไม้ด้วยวอ้ยจ้าจอยจอยจอยไอ้เหี้ยไอ้สุนพันเไี้กูลูฟี่ไอ้เหี้ยเข้าใจเปล่าเหมือนเก่งเลยวะ ขนาดเปิดก่อนนั้นเนี่ยได้อ, <c oughs> <c oughs> อ,อาวันหลอกเลยได้ระวังเบรกเกตนะตัวนั้นนะ่ะใช้จังเกงโป้ของมึง้ <c oughs> ย,ยังไม่ฉันได้ทำอะไรเลยด้วยวซี่ค <c oughs> ้างของผมชัดนสุดเล้วใช้ดาบได้เอเฮ้ยชักไม่ได้งไง <c oughs> เอ้ากูไม่ดาบเอ๋อ <c oughs> โอ้ไม่ไดีไงช่วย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  ช่วยชวิงกูวเตว่เฮียว่เตว่าเตวว่เตวว่าเตวว่เตวว่เตวว่าเตวว่าเตวเียว่เตวว่เตววเตวว่เตวเงียบเงียบโอ้ยเบื่อกันจัดเป็นขัดอ้าวโดจับพี่เเล่นกอนจอนี่เฮียตัวมันไม่เก่งย

Oi! Oi! Hãy nhìn người! Cheer! Oh, hãy tideway! mày có bên! Haha! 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 ดี๋ยวอย่าเพิงอย่อยกูตาไม่ตายอยู่นะให้ไปใไกูไกลกูไกลกูไกลมาเลยไอ้โคซีย์ชกดีน่ดีโอ้ยโอ้ยไอพีโดดูดิแพเน็ตแคลเชอร์โอ้ยโอ้ยว้า ไม่โดนอ้วลยที่รางเลยวันนี้น่าต่อยร้องนะเราไปไล่เฮียด้านหลังมึงบ้าละมาดิแบงก์กูรับมึงเองไอ้เฮียแบงก์โมยเลยหลีกไปพี่พี่ไม่หลีกเออหล่ะเ้ยหลบไป อตพีว่ะีตายไม่ตกมาสัลยตายตายเลยเอาเกียร์ขี่แตกเลย าไอ้ยังเสียงตายขี้แตกต่อไี่ีอะไร5 minutes later แม่งโคตรขี้เผาบักเลยไอ้เกมเนี่ยเนีน่ยเล่นเกมโรบอกทีไรแม่งมีแต่ขาดทุนกับขาดทุนไม่เคยจะได้แบบว่าได้เล่นฟรีเลยมานี่นี่อิปโป้นา่าเสียใยเล่นโกคูไม่เลยนั่นเดิไม่งั้นโดนไปแล้วแหละนายฟอร์ม nice ก,กูจะฮา,าอย่างเดียวเลย I scare you my boy คัลแยนต์บสาบายพิกกับบูสต์ไปย 哎哎哎哎哎，老飞！哎哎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  กบุษตาอ่ะชิ่ะสวันชูชููชูสูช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 ูรูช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 ู

มากรับหนึ่งไม่เจ็บเลยสองสามสี่พี่กบูตอยไปแม่ว้าวไอ้เหี้ยตัวไม่เก่งไปไหนแม่ก็ว่าตายยังบ่อยอ่ะ5 minutes later มาดิดิไอสคีโนไม่เก่งดูนี่อ้าวดูนี่ เอ็ดแมงเอ้ยชักปืนยิงเลยทีเดียวนีด้วยเอ็ดแมงมึงเจอคนขอนไปเปล่าเอีย แล้วไม่มีไซตามะได้ยังไงวะเออนั่นดิมีกาโร่แต่ไม่มีไซตามะเนี่ยนะเฮ้ยไอเฮียจุยจุสไฮเฮ้ยอิมาเดโบเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาบันนี้พี่พีไปเกตมึงดูนะวันเรื่องนี้ใครเก่งกว่ากันเอาแล้วทำมันไป็นเอาแล้วทำมันไปนะเราไปไปนี่อะเจอโวจิโัให้ใครเป็นใครวะเนี่ยมึงจะกดวัวจิวัวสองตัวทนเพียอะไรวะโอ้ย โอ้ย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 

โตุ่มบุกมออกเกมเลยเฮียโอเควิซิทในเกมเราต้องชมกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิทย์ทีวีแล้วก็เกมเสียลบักของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็แนะนําว่าอย่าไปเติมมันมากนะเกมนี่นะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตั้งใครพวกเราทุกคนก็ต้องขอคุณขอบใจปที่ตะกี้เราจุดนี้ครับตลอดวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย